สวัสดีจ้าวันนี้มีแนวทางลาวพัฒนาของวันจันทร์มาฝากนะคะวันที่สามเนาะวันที่สามเดือนสิบเอ็ดนะคะมาฝากกันนะคะมาดูว่าเราจะได้คู่ไหนไปเป็นแนวทางเนาะ ต้องขออภัยด้วยนะคะก็งวดก่อน อ่าไม่เข้านะคะ ไม่เข้าเลยนะคะ ก็มาดูนะคะวันนี้ เรามาดูว่าเราจะได้คู่ไหนเป็นตัวรูดอ่า วันนี้ วันนี้ให้ที่ ให้เลขศูนย์ แล้วก็เลขเจ็ดนะวันนี้นะคะ ให้เด่น ให้เด่นที่ ให้เด่นที่เจ็ดหนึ่ง เจ็ดเก้า เอาทุกคนเจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้า เจ็ดสอง เจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้าเจ็ดสอง แล้วก็ ตัวรองก็จะเป็น เจ็ดสองแล้วก็โอ้มีเจ็ดศูนย์ด้วยนะคะทุกคน เจ็ดศูนย์ ลอง เจ็ดศูนย์ เก้าศูนย์ นะ เจ็ดศูนย์เก้าศูนย์เก้าสอง นะคะ ตัวกันนะคะกันของเราก็จะมี หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งเก้า นะมีสามคู่ นะคะ ส่วนสามตัวนะคะ สามตัวก็จะมี สามตัวก็จะมีเก้า อ่า ไม่ใช่สี่เก้าเจ็ดเก้าศูนย์ นะคะเจ็ดเก้าศูนย์ แล้วก็จะเป็น สองเก้าเจ็ดนะคะมีสองเก้าเจ็ดนะคะ อ่า สูตรนี้เข้าไม่หลุดนะคะลงไว้ให้เป็นแนวทางเท่านั้น อ่า ทุกคนมีตัวเด่นเหมือนกันค่อยตัดไปเล่นเนาะทุกคน นะคะ คู่เด่นที่สุดในงวดนี้นะคะเลขลาวนะคะ หรือใครจะเอาตัวที่เด่นไปจับกับเลขที่ตัวเองชอบก็ได้นะ ทุกคนนะ คู่เด่นก็คือมี เจ็ดสอง นะคะไม่ใช่เจ็ดสองพูดเจ็ดหนึ่ง โอเคจะเป็นเจ็ดหนึ่งสอง นะคะเจ็ดหนึ่ง แล้วก็ศูนย์ นะคะ มีเจ็ดหนึ่งแล้วก็จะมี เก้าเจ็ด เอาเจ็ดหนึ่งกับเก้าเจ็ดดีกว่า นะคะ ใครชอบเหมือนแม่หมอก็ตามนะคะใครไม่ชอบก็ผ่านนะคะอันนี้ลงให้ไว้เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เผื่อทุกคนจะชอบตามนะคะวันนี้ก็ วัน จันทร์ก็ขออวยพรทุกคนนะคะหยิบจับคู่ไหนหรือชอบคู่ไหนนะคะแล้วไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ขอให้เฮงปังๆรับโชครับทรัพย์กันนะคะ วันนี้ขอกล่าวคำว่าโชคดีและสวัสดีจ้า